สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูนอกกรอบ พันธุ์หายากนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หลังจากโควิดหมดนะครับก็นะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศธรรมชาตินะครับมาสูดออกซิเจนนะครับ มานะครับตรงอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลนะครับมาตกปลากับพวก พี่ๆน้องชาวบ้านนะครับได้มาตกปลากันมานอนแล้วนะครับวันนี้เป็นคืนแรกนะครับผมกำลังตามมานะครับ ดูบรรยากาศนะครับข้างหลังนะครับเป็นบรรยากาศที่แบบ โอ้โหธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลนะครับอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับคืนนี้ก็มานอนคืนหนึ่งนะครับเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับในการทำนะครับ YouTube นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากติดตามนะครับครูนอกกรอบคนนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ อันนี้ก็ นะครับเบ็ดนะครับรอปลานะครับโอ้ ตั้งเบ็ดไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ได้ปลาก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับทีมงานนะครับ อุดมทรัพย์นะครับตกปลานะครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับในอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลนะครับอันนี้ก็คือที่นอนนะครับที่นอนของเรานะครับในคืนนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับ อ่างเก็บน้ำพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ก็ มากันหลายคันเลยนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเปลี่ยนบรรยากาศหลังจากที่ นะครับอยู่แต่บ้านนะครับแล้วก็โควิดหมดแล้วก็นะครับถือว่าไม่หมดนะครับก็มาผ่อนคลายนะครับอันนี้ก็อยู่เฉพาะพวกเรานะครับ คนในหมู่บ้านเรานี่แหละนะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นที่โอ้โห บรรยากาศดีมากนะครับ ไปดูนะครับ
มาแล้วมาเที่ยวเราต้อง
ติดตาม
ท่องเที่ยวด้วยกันดีวะ
นะครับอันนี้ก็อีก กำลังใส่เบ็ดอยู่นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ
ไอ้หม้อดำเมื่อกี้ไปไหน
เป็นภาพบรรยากาศที่ นะครับต่างจังหวัดนะครับอิจฉามากนะครับ เนี่ยกำลังทำกับข้าวนะครับ
มันต้องละเอียด
กับแกล้มด้วย
มันไม่ได้ละเอียดมันไม่มีหาอะไรเลยตอนเนี้ย
โอ้เอาเสือนี่แม่งไปข้างนอกนู่นดีกว่าวะร้อนเนาะ
ก็ขาตะไคร้ไงร้อน
ถึงว่าเนี่ย
เอามันก็ยกได้ไปนู่นก็ได้
เดี๋ยวเนี่ย
อ๋อ
อะไรบอกคอ
หมกเว็บแปลหม้อ
โอ้โหอย่างร้อนแล้ว
ลองชิมดิ ลองชิมดิลองชิมดิ
นะ
อยู่นี่อยู่ข้างหลังนี่
นะ
เนี่ย
อยู่เนี่ย
อย่างงี้ดิ
ไม่เอามารวนเขาเรียกรวน
ไม่เอาจ่อกล้องก่อนนะ
ทำแบบทำมือเนี่ย อีกะ
ใส่นี่
เหมาะ
อีกาเหมาะขนาด
พื้นเหนือครับมาทำ แบบเหนือครับ
ไปล้าง
คืนนี้ก็นอนเนี่ยครับคืนนี้ อยู่ห้องครัวนะครับคุยะ
ทีนี้นอนเปล่า
นอนดิ
นอนไหม
นอน
นอนครับ
ว่าจะเอาโคโยตี้มาด้วยนะ
เอ้ยมึงจัดให้กูต่างหาก
ฮะ
ต่างหากคนนึง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้เมื่อกี้อยู่นี่ 4-5 คนเลย
ครับ
มันยอดมาก
วาง
บรรยากาศนะครับ
อันนี้
อ่อนมาเนี่ย
ตกเบ็ดนะครับ
เร็ว
ของน้ำไหล
ลงเลยแล้ว
นะครับ
หม้อไหนหม้อไหน
ภาพบรรยากาศนะครับ
เออเนี่ยมาเนี่ยมึงถ่ายเลย
ถ่ายกูนี่มาเงี้ย
บรรยากาศดีมากนะครับพระอาทิตย์ตก นะครับ
น้ำปลาน้ำปลา
อ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลนะครับ
เนี่ยเอามา เดี๋ยวเอามา
แก้ข่าวหน่อยครับ แก้วไม่มีเลยว่ะ
พ่อ
เฮ้ยใส่นั่นเดียว
เสร็จแล้วเนี่ย
ทำอาหารนะครับ
มานะ พอ
ถ่ายด้วยนะ
ลุ้นนะครับว่า วันนี้จะได้ตัวใหญ่ไหมนะครับเมื่อวานได้ไปแล้ว70 โลนะครับ ซื้อเขานะครับไม่ใช่ตกได้นะ
70 โล ปลาไม่กินเหมือนข้างในนะ
เออน้ำ
ทำไมไม่เอาแตงกวามาแล้ว มาเนี่ย
หมดแล้ว พ่ออยู่นี่ อันนี้ลวนลวนลวนปุ๊บกินได้เลย
เอ๊ะไม่กินเลย เรียกเนื้อเปรี้ยวว่ะ เย็นแล้วเนาะ
เฮ้ยมึงทำไมไม่ปูเสื่อให้มันดีๆแบบว่า
มันดียังไงมันก็สุดแล้วเนี่ย
เนี่ยมึงไม่ปูตรงนี้ให้มัน
มันร้อนนะ ไอ้บินมันจะไปไหน
อ๋อครับ
อ๋อจะออกข้างนอก
แล้วขาไปด้วย
มาทำขี้เกลือเลยนั่นก็2 ขวดใหญ่แล้วนะ
เอาเขาเพิ่งเข้ามาส่งคนเนี้ยนะ
คิดว่าจะพอ
ฮะ
มาม่ามาด้วยพรุ่งนี้เช้าเลย
ครับพ่อ
เหล้ามาด้วย
เขาเพิ่งมาไง
อันนี้อยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอาแตงกวามานี่ออม
แล้วสรุปมึงจะกลับหรือไม่กลับ
ใครกินได้เนี่ยตับดิบๆเนี่ย
ใช่ตับที่ไหนเนาะ
ผมจะกลับ
ได้ไหมพี่
อะไร
ปาก
ไม่ตอดเลย
โอ้โหนับตัวได้เลยนะแข่งกันได้แล้วรอบเกาะเนี่ย เป็นร้อยอ่ะก็น่าคุยะ ไอ้ ลาบอยู่นะ
แต่ไม่ได้กินลัก คนมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะยังไม่มาถึงไฟเลยนะ ว่าเจ้าของมันลุกไม่ได้
โอ้ได้เรือเขาไปส่งเลยใช่ไหม
พี่บอกดีเลยถ้าแม่ไล่มาอยู่นี่กับพ่อได้
ให้หมอนวดเล่นอย่างเดียว
เล่นหลังแทบพัง
กดได้นะ เอาไหมต่อย
เอาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวกูเหยียบ
เอาสิเอาสิ
เนี่ยไอ้หน้าหายปุ๊บ
เอาอยู่แล้ว
เอาจริงเอากูไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
เขาหยิบเลยนะ
โคตรลง
หยิบแล้วก็ดัด
โอ้โห เป็นไงล่ะ
ดูหลังกูก็ได้เนี่ยแดงหมด
หักหมดแล้ว
เป็นไงล่ะ
ไปปาก
เดี๋ยวดิ
ไอ้ต่อย
ลืมละ เบ็ดไว้
นะพี่นะเดี๋ยวพี่เดิน โอ้โหนี่ดันกรึบบอก โล่งเลยวะ
ลุง
กระดูกลั่นปัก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 
แต่ช้ำหมดเลยเนี่ยอีตอนนั้นบิดเลย
กวางก่อนเหรอ
จับดึงตบจับดึงตบ
ไอ้อามบินให้ตะกวางนี่
เอาเจียนั่งดิ
ไอ้ออมมึงลุกนี่ให้คนโตนั่งไอ้เวน
เอ้า
ผมเมื่อย
เออมึงนั่งทางนี้มึงอะ
นั่งข้างแล้วต่อยแล้วโดนหนีบอยู่ตลอด
ไม่รู้กาลเทศะแล้วถีบลงนู่นเลย หมด
ร้อนจริงเนาะขนาดใกล้น้ำมันเนาะ
ถึงรู้ก็โดนหมดอ่ะ ว่านจะลมไหมเนี่ย
ตอนคืนจะบ่นหนาวแล้ว
เออเอาฝา
ไม่หนาวแล้วกูเข้ารถ
ปิดเดี๋ยวล้มจะ
คนเรามันก็ต้องมีวิธี
โอ้ร้อนที่หายเลยว่าเท่านั้นอบอ้าวขนาดนี้นะ
ขวดที่ 6 ไม่ตอนนี้
อ้าวสิตั้งแต่เมื่อวาน
อะไรไปไหนล่ะเฮ้ยช้อนกูมีแม่งเป็นสิบ
ขวดที่6แล้ว เอาฝามาปิดดิ
เดี๋ยวมันจะหกแล้วเนี่ย
ปิดอะไร เดี๋ยวหกเนี่ย
พี่แอดไม่มากินให้เขาเลย
ฝาไปไหนอะคุยะเนี่ยอม
เนี่ยมันฉีดยาอยู่
หาฝาแต่นั้น ถามคุยะดิเอาฝาไว้ไหน
อ๋อฉีดยาวัคซีนนะ
อม
เออ
หายหน่อยที่แค่ตรงนี้เอง
ใครนะ อ๋อพี่แอดอะ
ต้องรอ
กินหน่อย
4 วันอะ
ไม่งั้นเมาไปแล้วนะ
ผมหาฝาตรงนั้นน่ะ
ใช่ไหม
บอกให้เดินไปดูเห็ดที่ปวกนี่ก็ไม่เอาไอโอมอ่ะ
กี่คนมันมีกี่คนอ่ะ มีอาร์มกับ
มันขึ้นนะ
ยะสองคนคือเก่งเนี่ย
เห็ดดำอ่ะ
เราก็กินหน่อย
ก่อนจะเลี้ยวไปหาตาชาญนะบน
ต้องมี
จะเด็กเฮียด้วยอะ
เนินนั่นนะ
มีก็ช่วยอันนี้ไม่ช่วยโอ้สี่คนไม่หมดหรอก
มันจะตีเฮียแรง
มันเจ็บ
พี่เมื่อกี้ร้านคาราโอเกะเปิดอะ
ฮะ
ตรงน่ะ
ร้านไหนครับ
กูไม่รู้กูยังไม่ขึ้นไปเลย
อะไรนะ
ร้านไหนครับ
ก็ถามนะต่อยดิ
แต่ตู้ไม่มีว่ะ
ผมไม่เปิดบ้าพูดไป
มึงหาอะไรมาตั้งดีๆเนี่ยกูว่ามันหกแน่แล้วเนี่ย
อามไปหาฝาของมันสิ
ไม่ฝาคุยะ
มึงเป็นคนเปิดไว้กูจะไป
อะไร
มันขมไหมอะลาบอะ
ไม่ขมแล้ว
เมื่อกี้เขาจะแถมอะไรไอจะซื้ออะไรให้นะ พวงละ300อะ
ดี
โอ้ดี ดีถุงนึง300อ่ะ
ดีห่าแล้วมัน
ดีถุงมันนะถุงนึงอะ300โอ้โหแพงเกินขาย แพงกว่าเนื้ออีกอะ
เขามาเก็บค่าเบ็ดไปยัง
วันนี้ยัง
เก็บไปแล้ว
ของเราเก็บไปแล้วของเรา
เท่าไหร่นะ10 บาทเลย
10 บาท
เหมา
ของเรา
ไม่อย่างเรามาเที่ยว
อย่างเราไม่ได้เราบอกเราไม่ได้เราผมตกเนินตกเฉยเอาไป
แน่หนึ่งเรามาเที่ยว
เรามาเที่ยว
ไปกี่บาทนะ
10 คัน 50
เรามาเที่ยว
แล้วบอกว่าไงไม่คันละ10 บาท5 คันรถคันนึง
เฮ้ยเราก็นั่งอยู่อย่างนี้แน่
ได้
นู่นเบ็ดใครอ๋อไม่รู้อะครับผมมีแค่4 คัน
จ่ายไปแล้ว
ไอพวกไอ้นั่นมันอยู่แถวไหนกันนะ
จ่าย2 วัน
วันนี้
ไปแล้ว
ไม่ได้อยู่แถวไหน
บอกไปหน้าไฟ
หน้าใคร
ไม่ใช่หรอกเรามาอย่างเงี้ย ปลาหมกอ่ะโอ้อร่อยป่ะ
บรรยากาศยามเย็นนะครับที่
อร่อยนะ
ทำวะ
กินกับข้าว
เขื่อนนะครับคลองน้ำไหลก็
เนี่ย
เอาไปวินไหม
อากาศยามเย็นนะครับ ก็นั่งสังสรรค์กันนะคุยกัน
มันจะแห้งติดแล้วก็กินไม่ได้
ตามการธรรมชาตินะครับ
นะครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ฝาก subscribe นะครับ ข้างล่างนะครับ เพื่อติดตามนะครับ
กดไลค์ครับ
กดข่ากดตะไคร้
ไลค์
ราคาตะไคร้มาให้ผมด้วย
แล้วใครนะหัวถึกๆไม่มีผมเลยนะ
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวใส่หมวกก่อนเฮ้ยยืมก่อน
ยืมถุงเท้า
ยืมหน่อยนะใส่หมวกก่อน
เอานึกว่าจะยืมหมวก
กูอะกู
จะยืมถุงเท้าเมื่อกี้เนี่ย
เปลี่ยนบรรยากาศครับ
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
ดูบรรยากาศนะครับอย่าลืมกดข่ากดตะไคร้ด้วยนะ
อย่างงี้ที่แล้วก็จอกดีกว่าไอโอ๊ตมัน
ไม่ไป
ลูกน้องมัน
กูไม่ไป
แล้วแต่มันจะว่าเนี่ยมันจะบังคับ
ใครอยากได้เครื่อง
แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับหาปลาไปเรื่อย
นั่นไงกูว่าแล้ว
มึงอยากได้เครื่องอะไรไหม
อะไร
เครื่องตัดหญ้า
ๆบรรยากาศยามเย็นนะครับ
ทำไม
เครื่องเฟย
เครื่องฟรีอยู่ไหนอีกอะ
3 เครื่องพ่อกูตัดคนเดียวไม่ไหว
เอาผมซื้ออะ
อ่ะ
แต่เป็นไรครับ
มึงซื้อเท่าไหร่
500
ลมมันก็มาอยู่นะ
นั่งกินกับข้าวกันนะครับกินเหล้ากัน
เฮ้ยเหี้ยแค่ 500
อ้าวก็เครื่องโรงเรียนอะ
หน้าบรรยากาศ
ใช้มากี่ปีละ
ไม่ได้ใช้แบบ ของไม่เอี่ยมเก็บ
1,000ก็ได้
ถ้าพันนั้นกูเก็บไว้
เก็บไว้ทำไมอ่ะ
นี่ก็มาเช็คนะครับเช็คไอ้เบ็ดนะครับ <laughs> โอ้โห เช็คเบ็ดนะครับว่า กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปดูว่า มันจะได้ปลาไหมอีกที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งมาเช็คปลานะครับ เดี๋ยวใครอยู่นู้นน่ะ ฮะอ๋อ โอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะครับว่าได้ปลาไหม ตัวว่าปลานะจะเข้าตอน หัวค่ำนะครับ ก็ นี่ก็โอ้โห นั่งสังสรรค์กันก็ บรรยากาศกลัวแล้วนี่กลัวฝนตกมากจริงนะครับท่านผู้ชม โอ้โห บรรยากาศดีมากตอนนี้ นะครับแต่ลุ้นกลัวฝนนะกลัวฝนมากเลยตอนนี้ นะครับ เดี๋ยว อุ้ย นะครับเสียงปลาครับ มาดูนะครับมาดูว่าได้ไหมออมได้ไหม ไม่ได้เลย อีกเต็นท์หนึ่งนะครับของเรานะครับมาดูนะครับที่นอนโอ้โห เงียบเลยเลย มึงกินข้าวยังนะ
กินแล้วครับ
ก็เบ็ดนะครับเบ็ดที่เราตกไว้นะครับ ลุ้นนะครับวันคืนนี้กลัวฝนตกมากดูฟ้าแลบนะครับวันนี้ โอ้โห ภาวนาอย่าให้ ฝนลงนะครับวันนี้ ฟ้าแลบมากนะครับบรรยากาศ คิดว่าโอ้โหไม่ใช่วันนี้แบบ ตั้งใจมาแล้วก็ฝนตกแบบ นอนยากมากนะ ตกก็ตกแบบเบาๆนะโอ้โหดูฟ้าแลบครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศกลางคืนนะว่าจะได้ไหม นะครับ เบ็ด เยอะมากนะวันนี้นะครับ ผมก็เพิ่งตามนะครับ ทางทีมงานก็โอ้โหมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมานอนนะครับ มานอนอยู่ ตรงอ่างนะครับคลองน้ำไหลนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับถ้าฝนไม่ตกนะผมคิดว่านะครับ เป็นสันเขื่อนนะครับเทือกเขานี่เป็นหน้าถ้าผม ทายไม่ผิดน่าจะเป็นเทือกเขา ถนนธงชัยนะครับเนี่ย นะฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นเนี่ยฝั่งที่ฝาแลบๆเนี่ยนะครับอาจจะ ช่องเย็นนะครับช่องเย็นที่ EP ที่แล้วนะครับที่ผมถ่ายไปนะครับ มันเป็นคนละเทือกเขานะครับแต่อันนี้เทือกเขาที่แบบ เทือกเขาที่กั้นระหว่างนะครับกั้นระหว่างจังหวัดตากกับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเทือกเขาถนนธงชัยนะครับ คิดว่า ถ้าตกก็เดี๋ยวต้องหา นะครับ ที่หลบฝนนะครับ บรรยากาศนะครับก็โอเคเลยนะครับวันนี้ นะครับ มีหลายที่นะครับที่ตกนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ เอา นี่กำลังอาบน้ำนะครับ อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ อีกหน่อยนะครับอนาคตนะครับ น่าจะเป็นตัวนักเตะเมืองทองนะครับช่วงนี้ นะครับก็สุโขทัยเนาะ สุโขทัยนะครับ อาบน้ำนะครับ บรรยากาศโควิดก็โอเคละนะครับ มาชิวๆกันนะครับโอ้โหมาเที่ยวกันนะครับได้ไม่ได้ก็เรามาสนุกสนานกันนะครับ น้ำลึกไหมในเว็บนะ อาบน้ำ บรรยากาศดีมากนะครับ แต่ผมสำหรับผมนะครับครูนกกรอบวันนี้คงจะไม่อาบแล้วนะครับคิดว่าจะไม่อาบแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าดื่มสักนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวว่าอาจจะดูเบ็ดดูอะไรก็เดี๋ยวจะ นอนละนะครับ จะหลับที่นอนก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ฝาก Subscribe นะครับ อันนี้ก็ อีกหน่อยนะครับ เป็นตัวแทนของบักโจ้นะครับบักโจ้ก็ย้ายไปท่าเรือแล้วนะครับอนาคตของไอ้สุโขทัยนะครับบรรยากาศดีนะครับภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับโอ้โห นะครับ เปลี่ยนคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์บางครั้งก็ช่วงโควิดผมก็ทำเรื่องพระบ้างเรื่องอะไรบ้างนะครับโรงเรียนก็ไม่เปิดนะครับผมก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับนักเรียนก็อยู่แต่บ้านนะครับผมก็หาเวลาที่แบบว่างๆนะครับมานะครับเสาร์อาทิตย์นะครับมาถ่ายทำนะครับ ให้ผู้ชมได้มาเสพบรรยากาศนะครับ บรรยากาศอย่างนี้นะครับ หายากได้ ยากมากนะครับ มากันรถ 4-5 คันนะครับ บรรยากาศนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเบ็ดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็หมู่บ้านเดียวกันนะครับ มาถ่ายทำมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับ ไม่มีอะไรก็ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ซีเรียสนะครับ ก็มาถ่ายทำกันนะครับ
ครับโอเคครับ พอแล้วครับ วัน
ร้องไห้จะตายน้ำตา
นี้พอแค่นี้ครับบ๊ายบายดิ ไปครับวันนี้สิ้นสุดแค่นี้แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำคลิปใหม่นะครับ
ตาไหล แต่ผมไม่พูดอะไรเพราะมันครูเพราะผมรู้เด็ก
ก็บอกดีๆดิ
นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับยามเย็นของเรานะครับ
วันนี้ก็พอแค่นี้ครับมืดแล้วครับอย่างนี้เนี่ย
ไปร้องไห้ผมไม่เคยพูด ขนาด
เดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะครับค
รอ EP หน้าครับรอ EP หืน้า
นนี้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ
มันพอเสียง
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่
โต
นะครับคอยกดไลค์ฝาก subscribe เรา
มีด้วยเหรอวะ FC อะ
นะครับ
คงจะคืนนี้ไม่พลาดคงได้แล้วปะ
อะไร
ผู้ติดตามก็ตอนนี้
อ้าวมี FC ด้วยเหรอ
1,280 คนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ รายได้ก็บางส่วนก็
ไอ้ที่อะไรมีแต่
นะครับมาช่วย
มอบการกุศลครับ
เล่า
นะครับ
ช่วยเด็กนักเรียนครับ
ได้
นี่นะครับ บอกดิพาผู้ปกครองมาเข้าค่าย
ชาวของมาเข้าค่ายนะครับ ผมมาดูอีกเต็นท์หนึ่งนะครับ ก็เป็น อยู่บ้านเดียวกัน บรรยากาศนะครับ ในค่ำคืนนะครับ ผมพามาดู ก่อไฟนะครับหิง
ไว้สิ
ได้ไม่ได้ ยังไม่รู้เลยปลานะครับ วันนี้เงียบกิ๊บฝนมานะครับ
ไม่มีนะ มันต้อง อย่างนี้ดูก็บอกผมมันต้องอยู่สักที่หนึ่ง
กวางกินอะไรกิน
ก็บอกแล้วต้องอยู่สักที่นึง
ชาหรือ กาแฟหรือ
เอาไว้หาชา แบบไม่มีแก้วโอ้
เอาเลยผม
นี่
ไม่เอากินเอ้ยไม่เอากินเหล้าหรือกินชาไม่เอา
โอ้คืนนี้ก็จะ
ได้มันในคืนเนี้ย คิดว่าได้ไหม
ไม่มีสิทธิ์แล้ว
ไม่มีสิทธิ์
บอกมีสิทธิ์แล้วโอ้อยู่สองคืนเนี่ย ไม่กระดุกกระดิกเลยเนี่ย มีแต่เปลี่ยนเหยื่ออย่างเดียวเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากร้อยละ
น้อยเนาะ
ร้อยละ 1% นั่นแหละ
มานี่ก็ผมได้เลยกะ
ได้เลยเนี่ย
เนี่ยนะตัวเนี้ย
โอ้ยเมื่อก่อนอย่างลุงนี่อยู่ เคยอยู่7 คืนนะ
จะคืน
ของลุงไหนเนี่ยเคยอยู่7 คืน5 คืน7 คืนเนี่ย แอดอยู่
ได้
อยู่5 คืน
ป่าได้ก่อนได้ก่อนเจ๊คืนนี้ได้
ช่วงแรกนี่ป่าเยอะได้จ้ะได้ป่ากันไม่ได้ป่าเขาอยู่กี่คืนเลยสบายป่าแล้ว ประเดี๋ยวนี้มัน ไม่ป่าแล้ว
พอมีป่าเนาะ
มันมีป่าป่ามีป่ามันน้อย
น้อย
แต่มันได้แต่ตัวใหญ่นะ
อืม ไอเส่งเพื่อได้7 โล กลับละ
เออกลับเราได้สองตัว
สองตัว
วันแรกก็ไม่ได้ตัว
ไอ้นัดเมื่อเย็นก็ได้ตัว
วัน ได้ตัว
ปลาอะไร ปลายี่สก
ไปยี่สก
ที่สุกสองตัวแล้วเนี่ย
โอ้โห เออถ้าได้ก็คุ้มเนาะผมว่าเนาะ
คนนี้ได้
เออได้คุ้มนะ
มัน อีกอย่างอยู่พื้นที่แล้วก็เหยื่อของเขา
อืม
เขาทำได้ถูก อยู่กันห้าหกคนมันกิน เหยื่อคนเดียวนะ คนที่ทำได้ถูกมันกินเหยื่อคนเดียวแล้วก็อีกพื้นที่ ตีถูกช่องของมันนะ ช่องปาก เขาตีไปถูกช่อง
มันอยู่ที่ไอ้สูตรเนาะสูตรหาปลาสูตร
อยู่ก็สูตรแล้วก็อยู่ที่จังหวะของเขา
ตะกวางคือมา ทำไปดีคือ
โอ้มาผ่านทั้งนั้น แต่คือได้12ตัว12
เยอะ
โล
ป่านักสูตรนี่คือกี่โลกิโล
12 โล
12 โลป่าอย่าง
ไปสุก
ป่ายี่สก อ๋อ
เดินจัดใน5 โล5 โล
5 โลโล
แล้วก็อีสุกได้ตัวตอนสุดท้ายนี่ได้8 โล
8 โลอ๋อ
มันเหมือนเด็ก8 โล
เหมือนเตอร์ โอ้ก็ถือว่า โอเคเนาะผมว่าเนาะมันโอ้โห
ช่วงนี้กำลังเปิดใหม่นะสระ
อืม
เปิดใหม่
เปิดใหม่อืม
เปิดใหม่อันนี้ต้องบอมมาเมิน
โอ้7 วันนี้ก็เอาข้าวเอาอย่าง มากินกันอยู่นั่นเนาะ
ต้องเอาเข้าเอาเก็บเสบียงเขามาแล้วก็ น้ำบ่ร้อนแล้วเวท ชามต้องน้ำ
<laughs> อันนี้ก็หลานเนาะ
อู้ไม่ร้อนที่ไหนล่ะโอ้ยมันรสชาติบ่ออกนะเนี่ย โอ้เกี่ยวลงนะ น้ำบ่ร้อนน้ำชาเนี่ยมันออกรสชาตินะ
เริ่มกินไปเนื้อชานะ
โอ้เยอะอย่างนี้ เดี๋ยวนอนเหมือนรับนะคืนนี่ นอนงุดยิดนะเนี่ยชานี่ ยิ่งกว่ากาแฟนะเนี่ย
แตะกวางเคยมานี่ไอ้ฝนตก
โอ
เคยมีเหรอ้
ยโดน ตก อยู่อย่างลำบากขนาดนั้น
ใจฮักเนาะ เออใจฮักแต่ ผมก็ยังว่าโอ้
เนี่ยส่วนมากมาเขาเตรียมผ้าอย่างนี้
ไม่ร้อนที่ไหนวะ
นี่อย่างนี้ฝนตกนี่เราอยู่สบายอย่างที่เนี่ยแอดนี่เขาเรียกไปได้เลย เดี๋ยวฝนลงนี่โอ้โหทั้งคืนเขาไม่ได้นอนเลยยืนอย่างเงี้ย เคยโดนนะ เคยโดนโอ้อยู่ลำบากมาตกปลานี่มาสนุกหมดเลยนะ
อืม
เหนื่อยจริงนะ
เหนื่อยแต่เหนื่อยแต่ผมก็ยังว่าเออ
เหนื่อยบางกลางวันก็แดดร้อนตาย แต่ลุงเมียว่า ทำไมไปบ่อยอย่างเงี้ยเราใจมันชอบเนาะ
ครับ
ใจมันชอบมันตกปลา
เว็บเคยมาไหมนะ
เคยมาครับ
เวทก็เคยมาไม่เคย
เคยมา มาอยู่มาอย่างเงี้ยนะ หนักหนักสุดกี่วันนะ
2-3 วันแค่นั้น
2-3 วัน
ตกปลาเนี่ยมันจะสบายนะเหนื่อยขนาดนั้นแต่ก้นกับบ้านเนี่ยตัวดำมัน โอ้โห กับว่าเนี่ยอยู่บ่ได้นะเนี่ย กับว่าเนี่ยคนขนาดนั้นเนี่ย
ต้องพูดมึงไงเด็กเหี้ย
อะไรไม่ได้พูดอะไรเงียบกิ๊บ
แต่ไม่เป็นเดียวยัง
อ่ะตอนนี้ทุ่มกว่านะครับ
เอาอีกแล้วครับ
เรียกกับมันแม่งเสือก 5
ทุ่มกว่า
เริ่มอีกแล้วครับ
วัน
ฝน ลุ้นฝนนะ
ฝน
ฝนเลยพี่
ฝนเท
กำลังจะมาครับ
ลงมาเทลงมาเทลงมาไอ้นั่นโต
ฝนกำลังมา
แต่ไม่รู้จะมาถึงเราหรือเปล่าครับ
ห้องโตห้อง
เฮ้ยเดี๋ยวติด
ตอนนี้มันตกอยู่
ก็
ลิขสิทธิ์เขา
ไกลครับ
บรรยากาศอยู่ไกลนะครับ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขา
เรารอลุ้นฝนครับตอนนี้ครับ
บรรยากาศก็
ว่าจะถึงเราหรือเปล่าครับ
เสียตังค์คุณเสียตังค์
ถ้าถึงเราวันนี้เราก็จะลำบากนิดนึงนะครับ
แม่นครู
เราก็ต้องหา
ครับ ไหนครับครูพวกมึง
ที่หลบฝนนะครับ
บรรยากาศครับ
น้ำฟูหน่อย
ครูที่จะมาไลฟ์สดหน่อย
กูบอกแล้วว่าฟูเห็นไหมล่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงก็ฟูแล้ว
วันที่แล้วมันไม่มีใครเต้นเลย
ไม่ใช่ เสียงมันปี้อย่างนั้นเอง
เราก็
ไม่มีแล้วเบสไม่มีเสียงแล้ว
ลุ้นว่าฝนตกไม่ตกนะครับวันนี้
คนเทลงมาเต้นหลังแน่เต้นหลังมา
มี
ไม่มี
อะตะเตาลงตะตะตรงตะลงโต
คุณย่าเมายังครับคุณย่าเมายัง
มึงอย่าว่ากู
มึงว่ากูไออาร์มไอสัตว์
ไอ้ต้อย
กูเพิ่งแดกไปเมื่อกี้
ก็ผมก็เพิ่งกินไปกินนี่อยู่สองคนนะ
บรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศช่วงนี้ก็
คนเท ลงมาเทลงมาเทลงมา
มันเคร่งเครียดเรื่องโควิดเนาะ เราก็อยู่
น้ำตู้ง
เอาติดเลยก็ติดใน
งง
บ้านเราเนาะ
ร้องไห้นะเรา
เราไม่เป็นไรโอ้โหฟ้าแลบ
โอ้ฟ้าแลบแป๊บๆแล้วครับ
นะครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับผมยังเล่นโทรศัพท์อยู่ครับ
เดี๋ยวมาหาหมอปลาก่อนครับ
ไม่เป็นไรครับ
โทรศัพท์ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นหมอปลาเนี่ยจะพุ่งแล้ว
อย่างน้อยก็ไม่หนึ่งครับอย่างน้อยก็สี่ครับ
ผมจะอ้วก ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
จะพุ่งแล้ว
ผมไปมาปลาผมจะอ้วกเพราะอะไรผมแห้งครับ
ลมมาครับลมมาลมมาแล้ว
โอ้โหมันจะอ้วก
เนี่ยน้ำลูกเนี่ย
แต่พวกนั้น มันก็ได้นะฝั่งนู้น
โอ้
ใช่
อันนี้ก็ฝนแบบ
ใหญ่ด้วยอ่ะ
เนี่ย น้าลูก
ลมอย่างเยอะนะครับนะ
เธอกูเรียก
เนี่ยฮะยกมืออะชิบหาย
เธอกูเรียก
จะพุ่งนะ
มึงนี่จำ ให้มึง
5 ทุ่มแล้วครับตอนนี้5 ทุ่มเดี๋ยว พักผ่อนครับพักผ่อนก่อนเดี๋ยว
หมดแล้ว
เข้าเต็นท์ นอนไม่ได้ก็เดี๋ยว
ตาอย่าโปนดิ
เรา ถ้าไม่ไหวจริงก็เดี๋ยวนอนในรถครับวันนี้
เอาถ้าทำตาโปนน่ะ
มาสู้มา
คืนนี้นอนก่อนพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่
ตั้ง
เราอะ
ไอ้
เราไม่นอนไม่หลับเลยอะ
ฝนลงแบบ
กูของมือ
ลงไม่
ปิดตาข้างเดียวก็ได้มันจะได้ไม่
นี้ครับโอ้โห วันนี้นะครับ
เราได้เจ็บตาข้างเดียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเค
ก่อนนะครับพรุ่งนี้
ไม่ได้
โอ้โห บรรยากาศแบบ ไม่รู้ว่าจะอยู่ <laughs> ได้ถึง กี่ชั่วโมงเพราะวันนี้ฝนแบบ ปลาก็ยังไม่ได้เลยครับตอนนี้คือแบบ ไงก็ ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมว่ากดไลค์ฝาก subscribe นะครับ วันนี้ก็โอ้โห บรรยากาศนะครับบรรยากาศดูนะครับบรรยากาศดูแบบ ไม่ไหวจริง ฝนลงมาจริงๆครับนะ ไออีกเต็นท์หนึ่งนะไปบ้านเดียวกันครับบ้านเดียวกัน โอ้ผม ฝนลงไม่จริงครับโหนี่ก็ต้องขอลาก่อนนะครับวันนี้พรุ่งนี้ดูนะครับว่า จะได้หรือไม่ได้ครับ คืนนี้ก็โอ้โหจะนอนแล้วครับสวัสดีครับ